วันนี้เราจะมาทำ challenge วาดรูปของอีกฝ่ายกัน ดูซิว่าทั้งสองคนจะจดจำใบหน้าของคู่ตัวเองได้ดีแค่ไหน
ให้เวลากี่ชั่วโมงครับ
ให้เวลา 5 นาที
โอ้โห
โอเคพร้อมไหมคะ
พร้อม
3 2 1 ไปจ้า
เริ่มจากตาก่อน เพราะตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
เริ่มมาก็ลบแล้วเหรอ
ลบเลย ยังไม่ทันทำอะไรก็ลบแล้ว
แอบดูแอบดู
แอบดูแอบดูแอบดู
คิดว่า feature ไหนโดดเด่นที่สุดบนหน้าของคู่เราคะ
จมูก เป็นไอหมูโต
ทำไมจมูกโตคือยังไง
ก็เราเป็นแก๊งหมูโตอ่ะ
จมูกโด่งหรือโตใช้คำพูดสิ
ทั้งสอง
อ่ะแล้วน้องปากอ่ะ
น่าจะเป็นตาเพราะตาตี่ไง เป็นตี่เป็นเอกลักษณ์
เธออย่าโกรธฉันนะ
โกรธอยู่แล้ว
ผ่านไปแล้ว2 นาทีนะคะ
ฉันตั้งใจว่าเต็มที่มากนะ
จริง ฉันก็ตั้งใจ แต่ว่าความสามารถมีขีดจำกัด
คิดว่าสีไหนเหมาะกับอีกฝ่ายที่สุด
เป็นสีเหลือง
สีฟ้า
เหลือเวลา30 วิจ้า
เธอหน้าเธอมากเลยในเนี้ย
พี่เบส ไม่มีสีเนื้อ
อ่ะ
เย้
ทำดีชดเชยก่อนเพราะเดี๋ยว
เดี๋ยวจะโกรธ
เจอแน่ คือเรื่องนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ skill การวาดรูปของแต่ละคนด้วยเนาะ แล้วก็การให้อภัยอ่ะเป็นสิ่งสำคัญ
เหลือเวลา15 วิค่ะ
เธอไม่เอาสีอะไรเลยเหรอ
เอ้ย
พร้อมกันค่ะ
ฉันได้แค่นี้ฉันก็
9 3 2 1หมดเวลาจ้า
แลกรูปเลยเหรอ ขอร้องว่าเธออย่าวาดดีนะ
หนึ่ง
สองสาม
ฉันว่าดี เหมือนไททัน
ในโชว์ให้กล้องดูหน่อย
เอออันนี้เขายังวาดแบบดูหล่ออยู่ ดูเป็นการ์ตูนที่หล่ออยู่
เรทคะแนนการวาดรูปของอีกฝ่ายให้แบบ
ฉันให้เธอไป6
5อ่ะ
อุ้ยลูกสาวน้ำใจสุดๆ ฉันโผล่สีน้ำเงินเหรอ
เพราะเธอบอกอยากยอม
ฉันวาดแบบ realistic
ฉันก็ว่าแบบ realistic
โอ้โหอนิเมะสุด
real ยัง
อนิเมะเหมือนกัน <laughs> อนิเมะญี่ปุ่น